สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้แม่ดาก็เตรียมตะกร้านะคะ มาเก็บเห็ดฟางนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเห็ดฟางของแม่ดาจะออกไหมนะคะ ไปเราไปเก็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะ เปิดดูก่อนนะว่ามีไหมเอ่ย เปิดดูเปิดดู ส่งมิดซีรีแถวบัดนี้ ไปเราไปดูกันค่ะ มันมีแต่เห็ดโคนน้อยนะขึ้น แล้วทำไมเห็ดฟางเราไม่ขึ้น โอ้ ไม่มีเลย ไม่มีเลยเนาะ ทำไมมันไม่มีเลย หรือว่าปลวกจะกินเชื้อมันหมดเลยบ่ นี่ มันมีปลวก อ้าว ไม่มี ไม่มี เออ แปลก ว้าว ว้าว มีอยู่สามดอก โอ้โห นี่ ได้อยู่สี่ห้าดอกนะคะ FC กิ้งกือก็กองกันอยู่เลย เก็บอันตอนที่มันไข่นี่แหละ มันจะได้อร่อย กิ้งกือก็เยอะแท้กิ้งกือ พอมันเป็นดอกแล้วมันเหนียว เคี้ยวยาก กินตอนที่มันตุ่มๆนี่ละ แต่ว่าเห็ดโคนน้อยนะเยอะมาก สงสัยแม่ดาจะต้องรดน้ำแล้ว เพราะว่าแถวฝั่งนี้มัน นี่มันกำลังติดเม็ดอยู่นะนี่ ติดเม็ดเล็กอยู่ อ๋อ โอ้ นี่ไง เจอแล้ว นี่ นี่ก็หนึ่งดอก อันนี้ก็คือมันแฟบไปนะคะ FC มันแฟบไปโดยที่ไม่รู้สาเหตุ อันนี้ก็กำลังขึ้น โอ้ อันนี้ก็กำลังขึ้นอยู่นะ FC นี่ นี่ เราต้องรดน้ำมันเนาะ ต้องรดน้ำให้มัน มันอาจจะแห้งไปหรือเปล่า โอ้ ว่าจะไม่ได้นะ ก็ได้พอแกงอยู่นะ FC นี่ว่าจะไม่ได้ก็ได้พอแกงอยู่เด้อ สี่ห้าดอก สี่ห้าดอกก็พอแกงอยู่นี่ มันมีแต่เห็ดโคนน้อยนี่ อ๋อ มันออกแล้วมันเน่านะ FC มันออกแล้วมันเน่า โอ้ นี่ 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 เออ มันอยู่ข้างล่างนี่ มันอยู่ข้างล่างนี่ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง มันออกแล้วมันเน่า นี่ มันเน่า เราไม่เห็นมัน โอ้ คิดว่าไม่ได้นะ FC มาดูสิ เปิดดูทางนี้สิ เราไม่เปิดหามันก็เลยไม่เจอเนาะ เดี๋ยวลองอ้อมไปทางโน้นสิ โอ้โห โหระพา แมงลัก งามขนาด <coughs> โอ้ ฟางมันแห้งเนาะ FC นี่ ฟางมันแห้ง ต้องรดน้ำให้ฟางอีก ว้าว นี่ไงมันเน่า เราไม่ได้เปิดดู เออ นี่ เราไม่ได้เปิดดูมันเลยเน่านะ FC นะ คิดว่ามันไม่ออก มันก็ออกอยู่เด้อ แต่ว่ามันเน่าเลย เพราะว่าเราไม่ได้เปิดดูมัน มันร้อนระอุเกินไปหรือเปล่า คือสำคัญมันออกอยู่แต่ว่ามันเน่านะ FC มันน่าจะร้อนเกินไหม นี่ เออ มันน่าจะร้อนเกิน โอ้ย มันก็ร้อนอยู่ อุ้ย มีหนูเยอะแยะเลย นี่นี่นี่ โอ้ หนูน้อย หนูน้อยเยอะแยะเลยนะเนี่ย เก็บออกก่อน มันร้อนเกิน ได้อยู่สี่ห้าดอกอยู่ พอแกง เก็บได้พอแกง อันนี้ก็เอาเลยเนาะ FC เนาะ มันจะได้ออกเป็นชุด เก็บไปพร้อมกันเลย เพราะว่ามันเน่าค่ะ FC มันออกแล้วมันก็เน่านี่ มันสาเหตุมันร้อนเกินหรือว่ามันยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าเห็ดโคนน้อยนี่ ออกเยอะอยู่นะ เห็ดโคนน้อยก็ ทีนี้เราก็จะรดน้ำ แล้วก็ปิด ที่แม่ดาปิดวันนั้นน้ำก็เยอะอยู่นะคะ FC เนี่ย น้ำก็เยอะอยู่แต่ว่ามันไหลอีก เราก็ต้องปิดอีกเนาะ ปิดตรงนี้อีกนี่มันไหลละ เราต้องปิด ให้มันขึ้นสูงให้มันทั่วถึง ปิดให้มันทั่วถึง เผื่อฝนหมด มันก็จะได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ